โอ้โห ผูกเป็นของขวัญปีใหม่เลย ใครเอ่ย โอ้โห ผูกเป็นของขวัญปีใหม่เลย จะส่งไปใครจะรับ ของขวัญปีใหม่ส่งไปใครจะรับนะ มีใครรับบ้างไหมเอ่ย <laughs> มีใครรับบ้างไหมเอ่ย ของขวัญปีใหม่ อุ้ย มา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  อืบ หนูง่วงนอนเหรอลูก ลูกง่วงนอนเหรอคะ ลูกแม่ง่วงนอนเหรอคะ โอ้ย ฟันก็ไม่มีลูกเอ้ย ฟันลูกก็ไม่มี ง่วงนอนเหรอลูก หนูง่วงนอนมากเลยแม่ หนูอยากจะหลับแม่ หนูง่วงนอน อุ้ย หนูง่วงนอนเหรอลูก คนเก่งแม่ง่วงนอน อ้าปากหวอเลยอยากจะหลับ ดูสิลูก หนูหาแม่สิ หนูอยากหลับแม่ อ๋อ แม่นี่ออกให้นะคะ อุ้ย หาวแล้ว ง่วงแล้ว นอนดีกว่าแม่ ง่วงมากแม่ โอ้ นอนดีกว่าแม่ นอนดีกว่า ง่วงมากแม่ รู้ไหมว่าหนูง่วงจริง ง่วงจนอ้าปากหวอเลยแม่ เด็กน้อย <laughs> เอาแต่ใจนะ ฮะ ต้ม ต้มเอ้ย ต้มถอยออกมาดีไหม ต้มนั่งเฝ้าเขาทำไมอะลูก ต้ม ต้มครับ ต้มนั่งเฝ้าทำไม ฮะ โอ้ย นั่นก็เอาแต่ใจตัวเองนั่นน่ะ ฮะ ข้าวสุกก็เอาแต่ใจตัวเอง นะลูก เอาแต่ใจตัวเองอ่ะลูก ข้าวต้มก็นั่งเฝ้า เฝ้าเขาอ่ะ จุกปุ๊กอยู่ตรงเนี้ยลูก ฮะ ต้มเอ้ย มา โอ้ย ข้าวสุกเอ้ย ข้าวสุก ข้าวต้ม ข้าวตัง ครับ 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 ครับผม ต้มไปแล้ว ต้มรำคาญ ต้มไปแล้ว ร้องอยู่ได้ ต้มบอก ไปแล้ว ข้าวตังนอนดีกว่านะลูกเนาะ ข้าวตังนอน